มีพัสดุมาครับพัสดุมาส่งแล้ว
มันตึงนักกับทรายแมวเนี่ย
อ่า
ปิดเลยนะ เออปิดแล้ว
ครับมีพัสดุมาส่งครับเป็นทรายน้องแมว ทรายน้องแมวนะกับส่งหนึ่งกระสอบ ห้าลิตรแปดถุง แปดห้าสี่สิบสี่สิบกิโล สี่สิบกิโล ครับซึ่งส่งมาจากคุณโยมดวงเดือนสอนชัยเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมดวงเดือนพร้อมครอบครัวพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ ครับทุกคุณโยมดวงเดือนก็ได้ส่งมาให้น้องๆเหมียว เด็กวัดปงชัยอยู่เป็นประจำนะขอบุญกุศลทั้งหลายจง อำนวยพรให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา สาธุ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูฝนนะ ฤดูฝนมีพายุมาอยู่เรื่อยๆตอนนี้อุตุนิยมก็แจ้งมาว่าจะมีพายุเข้ามาอีกเนาะก็เฝ้าระวังอยู่เนาะก็คิดว่าคงจะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ทุกชีวิต อยู่รอดปลอดภัยผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปด้วยด้วยดีขออนุโมทนาสาธุ